ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ เขาค้อนะ มางานคือทริปน้ำไม่อาบ เดี๋ยวจะเคลื่อนขบวนของเราเนี่ย เข้าสู่งานนะครับ วันนี้เขาจะมีกิจกรรมก็คือประกวดรถ แล้วก็มีดนตรี แล้วก็มีกิจกรรมหลายๆอย่าง มีการประมูลของ ประมูลอะไหล่รถกันอะไรกันเพื่อทำบุญกันนะครับ คุณเมย์เขาเป็นคนจัดคุณทราย แล้วก็ทีมงานต่างๆ ที่เขาช่วยกัน ครับอันเนี้ยผมจะมารีวิว รถคันนี้นิดนึง รถคันนี้ ก็คือเป็นลักษณะที่คือผม ออกแบบตัวท้ายใหม่กันด้วยทีมงานออกแบบกันมา เป็นศิริระทรงใหม่ออกมาแหวกแนวกว่าเดิมนิดหน่อย ด้วยการยกออกโครงยกท้องขึ้น แล้วก็แอ่นท้ายแล้วก็ทำท้ายใหม่ขึ้นออกมา เป็นท้ายเป็ดนะครับ แบบชิ้นเดียวแต่เบาะเป็นแผ่นเดียว ไม่เป็นเบาะสองชั้น เป็นเบาะกระดองนะครับ คือเป็นลักษณะคือแผ่นปู เราเคยทำแต่ก็คือว่าท้ายแบนยาว มาหลายทีแล้ว แต่ครั้งนี้เราจะทำเป็นท้ายเป็ด เพื่อให้เห็นดูความแตกต่างของมัน ถ้าคนไหนอยากได้หรือชอบยังไงก็ตามนี้ครับนี่ครับ ดูแผงคอนะครับ เราจะใช้แผงคอวีต่ำ ทรงกลางตัวกลางอ่ะ ใส่แฮนด์วางไว้ใต้ล่าง จะเข้ากับพอดีกับหน้ากากเลย โดยการที่เราจัดทรงออกมาอย่างนี้ นะฮะปั๊มบนโลโก้แดงปั๊มล่างก็ ตัวเต่านะครับ ตัวงานตัว F นะฮะจาน ช่วงหน้าก็คือเนี่ยประมาณอารมณ์นี้ คันนี้ ผมสร้างกันด่วนมากเลยใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 วันเอง ก่อนถึงวันงาน เพราะว่าผมต้องเคลียร์งานให้ลูกค้าเสร็จก่อน คันนี้คือรถของที่ร้านผมเองครับ อันนี้คือผมทำออกมาไว้เพื่อเป็นต้นแบบแล้วให้ลูกค้าดู ว่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงซีรีส์ออกมาเป็นยังไง เหมือนเดิมครับคำพูดเดิมเลย ก็คือท้องรถเราเนี่ย จะไม่เตี้ยคือท้องท่อเนี่ยมันจะสูงขึ้นเพราะเรายกเครื่องขึ้น แล้วรถจะดูทรงแบนเลยครับ ดูลักษณะคือผมยืน ตัวผมเองอะผมสูงแค่ประมาณ170เอง อะฮะ รถนี่คือสบายเลยทีนี้ครับ ท้องเทิงขี่ได้ วิ่งทริปได้สบายทรงนี้ เดี๋ยวนี้วิทยาการนะครับ การพัฒนาการแต่งรถอะ มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทรงแบบนี้ก็สามารถเอามาวิ่งทริปได้ ไม่ใช่ว่าวิ่งไม่ได้ ท้องมันจะติดหรืออะไรเนี่ยเราทำให้แล้ว ยังไงก็แล้วแต่ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ร้านเคคัลเลอร์ครับ ใครอยากได้หรือสนใจสิ่งไหนอะไรยังไงติดต่อไปได้ครับสวัสดีครับ